นี่นะครับก็คือว่าไม่ได้ใส่ปุ๋ยดูแลอะไรเลยนะครับ ปล่อยทิ้งนะ โอ้โห เม็ดดกมากๆเลยนะครับผมนี่นะเมื่อที่แล้วผมเก็บขายไปรอบนึงแล้วนะครับ เว้นระยะไปประมาณเดือนหนึ่งนะครับ ผมเราได้เห็นเมล็ดเห็นดอกออกแบบนี้อีกแล้วนะครับทำไมถึงมันมีเม็ดมีดอกออกอีกแบบนี้นะครับ ก็คือว่ามันมีธาตุอาหารที่อยู่ในดินที่เคยสะสมมาตั้งแต่เนิ่นๆแล้วนะครับ ก็เลยทำให้เอ่อออกดอกออกผลให้ ผลเก็บขายได้อีกนะครับ อันนี้แดง แดงก็เกือบหมดแล้วนะครับ ผมก็ต้องรีบเก็บขาย นะฮะ ว่าเก็บขายประมาณชุดชุดนี้เนาะ ก็จะ ถอนทิ้งแล้วนะครับ เพราะว่ามันเริ่ม ตายแล้วก็มีนะครับผม อ่ะอย่างตรงนี้ก็ไปหมดแล้วนะครับเดทหมดแล้วนะฮะ นี่เห็นไหมนิดเดียวนะครับนี่ โอ้โหดกมากๆนะครับ ถามว่าเสียดายไหมก็เสียดายนะครับ แต่ว่าทำไงได้เนาะมันก็เริ่มหมดอายุของมันแล้ว นะครับ นี่บางต้นก็ไปแล้วไม่อยากอยู่แล้วเนาะ โอเคครับผมคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ